ตามที่นายดิษฐพงษ์ ท้าวขวางอายุ 45 ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านปงแท่นหมู่ที่ 1 ตำบลจางเหนือ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง และเป็นเจ้าของช้างพลายบุญชูอายุ 45 ปี ซึ่งเป็นช้างงาเดียว ได้ประกาศขายพลายบุญชูราคา 1 ล้านบาทลงในโลกออนไลน์ จนกลายเป็นประเด็นที่คนให้ความสนใจ กระทั่งต่อมามีผู้ใจบุญติดต่อขอรับซื้อพลายบุญชูเพื่อนำมาอุปการะเลี้ยงดู ซึ่งผู้ใจบุญท่านนี้ก็คือพระญาณวิกรม หรือว่าพระอาจารย์อุเทนสิริสาโรเจ้าอาวาสวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งท่านก็ยังได้เดินทางจากจังหวัดสมุทรสาครไปรับพลายบุญชูกลับมาที่วัดด้วยตนเองด้วยค่ะ โดยได้มีนายดิษฐพงษ์เจ้าของช้างเดิมตามมาส่งและอยู่เป็นเพื่อนพลายบุญชูด้วยในระยะหนึ่ง จนกว่าพลายบุญชูจะคุ้นถิ่นจึงจะเดินทางกลับไปที่ลำปาง ซึ่งคณะของพระอาจารย์อุเทนและพลายบุญชูนั้นก็เดินทางกลับมาถึงวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครเป็นที่เรียบร้อย ตั้งแต่เมื่อเวลาประมาณ 21 นาฬิกาของวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ต่อมาเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 7 กันยายน ผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปที่วัดท่าไม้ เบื้องต้นทางท่านเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ได้นำพลายบุญชูมาพักผ่อนที่บริเวณลานเขาวงกตเพื่อให้พลายบุญชูได้อยู่กับต้นไม้ใบหญ้ามีความร่มรื่น สภาพคล้ายคลึงกับป่าที่พลายบุญชูเคยอยู่ โดยมีนายดิษฐพงษ์เจ้าของพลายบุญชูนั่งดูแลอยู่ไม่ห่างมาก ซึ่งโดยภาพรวมของพลายบุญชูนั้นก็ไม่มีอาการตื่นตกใจต่อที่อยู่ใหม่ ไม่ตื่นคนไม่หงุดหงิด สามารถกินได้นอนหลับตามปกติเดินเล่นไปมาอารมณ์ดี พอมีคนมาให้อาหารก็กินอย่างอร่อยอร่อย สร้างความสบายใจให้กับผู้ที่รับมาอุปการะเลี้ยงดู ผู้ที่เป็นเจ้าของเดิม ตลอดจนผู้ที่มาเยี่ยมชมพลายบุญชูที่วัดท่าไม้ด้วยค่ะ นายดิษฐพงษ์ ท้าวขวางเจ้าของพลายบุญชูบอกว่า หลังจากที่เจ้าอาวาสวัดท่าไม้เป็นผู้ขอรับซื้อเพื่ออุปการะเลี้ยงดู ตนก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่พลายบุญชูจะได้เจ้าของใหม่ที่มีจิตใจเมตตาต่อสัตว์อย่างแท้จริง และจะได้กินอิ่มกินเต็มมีที่อยู่ที่ดีกว่าตอนที่อยู่กับตน ประกอบกับเมื่อมาถึงวัดท่าไม้ได้เห็นสภาพของวัด รวมถึงความเอาใจใส่ของเจ้าอาวาสและผู้ที่รับหน้าที่ดูแลเรื่องอาหารให้พลายบุญชู ก็ยิ่งเชื่อมั่นและมั่นใจเป็นอย่างมากว่าพลายบุญชูจะต้องมีความสุขอย่างแน่นอน ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ต้องการจะมาเยี่ยมชมพลายบุญชูก็สามารถมาได้ที่วัดท่าไม้ ส่วนอาหารที่พลายบุญชูชอบก็เป็นผลไม้หลากหลายชนิด ทั้งกล้วย อ้อย สับปะรด และแตงโม แต่สิ่งที่ทำให้พลายบุญชูมักจะเกิดความตกใจได้ง่าย ก็คือเสียงรถยนต์ดังๆนั่นเองค่ะ ทางด้านพระวัดท่าไม้บอกว่าเหตุที่เจ้าอาวาสรับพลายบุญชูมาอุปการะนั้น เพราะว่ามีความเมตตาและความสงสาร แต่อีกส่วนหนึ่งท่านยังเห็นว่าพลายบุญชูเป็นช้างที่มีลักษณะดีลักษณะเด่นตามตำรา ขณะที่ขั้นตอนของการดำเนินการเพื่อพาพลายบุญชูมาที่วัดท่าไม้แห่งนี้ก็ได้ทำทุกอย่างตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย ทั้งทำเรื่องแจ้งทางอำเภอปศุสัตว์เพื่อเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครอง และมีการตรวจสุขภาพของช้างก่อนออกเดินทางพอมาถึงที่วัดท่าไม้ก็ได้แจ้งปศุสัตว์จังหวัดรับทราบ คงเหลือให้ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสุขภาพช้างอีกครั้ง ส่วนบริเวณที่อยู่ใหม่ของพลายบุญชูนั้น ท่านเจ้าอาวาสได้สั่งให้มีการสร้างที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับตรงที่เลี้ยงวัวควายและกระทิง แต่ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างขั้นตอนของการสร้างที่อยู่ใหม่ คาดว่าอีกไม่กี่วันก็จะแล้วเสร็จ พลายบุญชูก็จะได้บ้านหลังใหม่ เป็นที่อยู่ของตัวเองภายในวัดท่าไม้ค่ะ